โอ้ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่องคนเซราะกราวครับวันนี้พามาดู คุณปู่ครับ komatsu ครับ จะขุดตอยูคานะครับนี่ นะครับป่ายูคา เดี๋ยววันนี้ถ่ายทำให้ดูครับ นี่ครับเทรลเลอร์ เทรลเลอร์เป็นพี่หลงนะครับ โกลทัวร์นะครับเป็นรถแถวแถวแถวบ้านนี้ครับ จะมาขุดตอยูคาครับนี่ เนี่ยครับ มาขุดหลังร้านเลยนะครับ นี่ร้านคนเซราะกราวอยู่ตรงนี้ครับร้านขายปลาร้า นี่ครับ นี่คือร้านคนเซราะกราวอยู่ตรงนี้ครับขายอยู่ตรงนี้ครับ เป็นหน้าโรงเรียนวัดเยอสแกนะครับ นี่ครับ สนามกีฬาครับ อ่าแล้วครับเริ่มลุยแล้วครับ โอ้ อาจจะเป็น komatsu ครับ รุ่นรุ่นรุ่นแรกเลยครับรุ่นหนึ่งเลยครับนี่ โอ้เครื่องโหลดครับ คันนี้เห็นนานแล้วครับว่าจะไปถ่ายให้ดู ว่าจะไปถ่ายให้ดู โอ้ เอฟ ซี มา มี เอฟ ซี มาดูครับ วันนี้มืดๆครับวันนี้ บรรยากาศลมลมนะครับเสียงอาจจะไม่ชัดนะครับ อ๋อนี่ครับ กำลังหามุมถ่ายอยู่นะครับ <laughs>
ไปทำอะไรครับ
ถ่ายไปลง YouTube ลุง ลงให้คนให้คนดู
เดี๋ยวเมียนราเต้เมียนเวียนะ
ครับจะถมบ่ลุงนี่
ฮะ
จะถมเลยใช่ไหมครับเนี่ย
จะทุบ
เออ ประมาณกี่รถไม่รู้เต็ม
ร้อยกว่านะ
นู่นแหละเนาะ ทำไมมันทรุดลงไปได้ยังไงไม่รู้
นี่แหละน่าจะประมาณไอ้ตรงนั้นมันลาได้มีแตรง
ครับ
พยายามบอกประเด็นเปรนอบานเรามาร้อยห้า
อืม ทำไมมันทรุดได้เนาะครับเนี่ยเนาะ
ไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะที่ดูอ่ะ
ถ้าไม่มีต้นไม้เนี่ย เป็นร่องเลยนะครับ
ไม่ ไม่ดินทมตรงนั้นสมัยแต่ก่อนมันก็สุดเหมือนกัน
อืม นะครับ
สมัยแต่ก่อนแล้วเพิ่งแต่อันนี้ที่มันยังไม่หายสุด
เอาออกไหมครับต้นผักขม ไม่มีที่ปลูกเนาะ
เอาออกนี่แหละ
จะได้ไม่ขุดไปไว้เผื่อมีคนซื้อไป ตัดกิ่งมันออก
แต่แต่ แต่นี่อันนี้จะ แต่เธอจะตัด
ถ่ายไปลง YouTube ด้วยลุง <laughs> เห็นผมเห็นผมไปวิ่งวิ่งอยู่ข้างนอกไปหาถ่ายเลยหาถ่ายรถถ่ายนี่ <laughs> ช่วงนี้ไม่ได้ไปเลยช่วงนี้ไม่ว่างเลย ไปแต่ตอนเย็นครับ อืม โอ้มันโหลดเนาะ โอ้ โอ้งัดต่อนะครับ เสียงเครื่องโหลดเป็น komatsu ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคนเซราะกราวด้วยนะครับ อันนี้มาถ่ายทำอยู่หลังร้าน เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ โอ้เสียงเครื่องครับ เป็นคุณปู่ครับ komatsu ตรงนี้จะถมดินนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูครับ อ่าครับได้ทางลงแล้วครับ โอ้ตัวเดินครับ ตัวเดิน Komatsu แรงอยู่แล้วครับ อาจจะเป็นรุ่นหนึ่งเลยนะครับเนี่ย control ชกมวยครับ โอ้งัดโอ้ อ้าวงัดงัด โอ้แรงเหมือนกันนะครับ อ้าวงัด โอ้ยไม่ขึ้นครับ ดินค่อนข้างแข็งนะครับดิน ดินเก่าเลยนะครับ ดินนี้ตั้งแต่สมัยผมเป็นทหารมาลอกชลประทานนะครับ แล้วเอามาถมไว้ให้ สิบกว่าปีแล้วครับเกือบยี่สิบปีแล้วครับดินนี้ แข็งโป๊กเลยครับ ชมกันยาวๆครับ เสียงอาจจะไม่ชัดนะขออภัยไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามีลมครับวันนี้วันนี้ลมแดดไม่ออกเลยครับ นานๆจะได้เห็นรถรุ่นคุณปู่ทำงานนะครับจะมาถ่ายให้ดู อยู่หลังร้านเลยนะครับฝากอุดหนุนด้วยนะครับท่านใดที่เดินทางจากบุรีรัมย์ไปประโคนชัย อยู่หน้าวัดโรงเรียนเยยสแกเนี่ยครับ เป็นร้านขายปลาร้าประจำครับ อ๋อ เป็นงานชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงละพันห้านะครับ หากท่านใดสนใจก็ติดต่อครับ รับงานครับ ต้องค่อยๆแซะนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ วันนี้งานนี้เราจะทำยาวๆครับ เคลียร์ลิงทั้งหมดนี้นะครับเนี่ย เนี่ยครับ โอ้ ผมต้องจบคลิปไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายดูเรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคนเซราะกราวด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคนเซราะกราวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ